อ่ะ ลงมาแล้วครับ มิตซูบิชิปาเจโร่ครับเกียร์ออโต้ อาการเข้าเกียร์แล้วบางครั้งไม่วิ่งนะครับบางครั้งไม่วิ่ง นะครับ ติดไฟแดงจะออกตัวจาก D N มา D ไม่วิ่งนะครับ ปาเจโร่นะครับ อันนี้สี่ speed ขับสองนะครับ รุ่นนี้ เกียร์เสื้อเสื้อเกียร์แบบนี้มีมีสี่ speed และห้า speed นะครับ คันนี้จะเป็นสี่ speed สี่ speed ขับสองนะครับวีระคาร์เซอร์วิส อาการเข้าเกียร์ บางครั้งเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งนะ ต้องเร่งเครื่องถึงจะกระตุกออกนะครับวีระคาร์เซอร์วิสอ่ะแล้วจัดการซ่อมให้นะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ งานด่วนงานไวช้าไม่ได้นะครับ นะครับอันไหนด่วนได้เราก็ด่วนให้นะครับอันไหนต้องรอก็รอนิดนะครับ ไหนที่จำเป็นต้องรอก็ต้องรอนะครับ อ่ะอันนี้เกียร์ลงมาแล้วนะรอ กำลังผ่าอยู่นะครับเกียร์คาร์นิวัลนะครับ กำลังผ่าอยู่ อ่ะเดี๋ยวจัดการนะ โอเวอร์ฮอนซ่อมทั้งใบจบจบไปเลยนะครับ เอาให้จบไปนะครับ หันข้างมาดิ หันข้างเกียร์ อ่ะพอต่อ มิตซูบิชิปาเจโร่นะครับ เกียร์ออโต้นะอาการ เข้าเกียร์แล้ว บางครั้งไม่วิ่งนะออกไฟแดงนี่ไม่ออกไม่ออกตัวนะครับ มีอาการวืดนะครับ คล้ายๆคลัตช์ไม่จับนะอาจจะจัดการซ่อมให้ทั้งใบเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส อ่ะ เดี๋ยว เอาไงดี วางรอไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาไปเข้าไปห้องนู้น หรือจะยกเข้าไปเลยจริง ยกเข้าเลยก็ได้ เข้าห้องเลย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ทำในห้องดีกว่านะห้องแอร์เย็นๆนะครับเราจัดการโอเวอร์ฮอนให้เลยนะครับ ทำในห้องแอร์เย็นๆดีกว่า เอาถาดดำออกนิดนึงเอาถาดดำลง นี่เกียร์คาร์นิวัลนะครับกำลังผ่าอยู่ มาวางนี่วางนี่ถาดดำวางนี่ เอาเลือกออกไป เอาวางก่อนวางก่อน ถาดดำลงไปถาดดำลงไปข้างล่าง เอาไปไกลๆเลื่อนไปไกลๆเลื่อนห่างๆหน่อยวางห่างๆวางห่างๆอ่ะโอเคขึ้นไปเลย
วางนี่ใช่ไหม
เออ พอ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ ขอกลับทำที่เดิมดีกว่านะ ทำห้องแอร์นะครับ จะได้มีสมาธินะไม่ร้อนกายร้อนใจนะครับ <laughs> อันนี้เกียร์คาร์นิวัลนะครับกำลังพาอยู่นะครับ อันนี้ มิตซูบิชิไททันปาเจโร่นะครับ จัดการโอเวอร์ฮอลเหมือนกันนะครับซ่อมทั้งใบจบๆไปเลยนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ